สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อท่านซังวัดวัวหลุม จังหวัดนครศรีธรรมราชมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูเนี่ยบริเวณด้านหน้านะผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับบริเวณกอไก่นะบริเวณในพื้นกอไก่เนี่ยจะมีขีดคมๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นกอไก่นะครับบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดคมๆนะครับอยู่ด้านในนะครับเป็นเส้นลวดนะครับอ่าคมลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในความเข้าใจของผมนะครับผมเนี่ยลักษณะนะครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วบริเวณนะครับลวดกอไก่เนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณสังกตินะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับบริเวณตรงแก้มนะครับฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้จะต้องคมนะครับผมอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงสังกตินะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับบริเวณตรงแก้มมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นหนาๆนะครับแต่คมนะครับลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณใต้ตาท่านนะครับผมจะมีเส้นแตกขนแมวคมๆเลยนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตาท่านนะครับใต้ตาเนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแต่บริเวณปลายตาท่านนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณไม้เอกนะครับผมจะติดกับหัวไหล่นะครับผมลักษณะเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมคำว่าที่นะครับไม้เอกเนี่ยจะติดกับหัวไหล่บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะอ่าแต่ตรงบริเวณนะครับตรงไม้เอกเนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับผมจะติดกับหัวไหล่แบบนี้นะครับอ่าเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณมุมล่างนะครับบริเวณพอพานเนี่ยใต้พอพานนะครับจะมีขีดนะครับอยู่บริเวณด้านในนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตัวพอพานนะครับผมบริเวณตรงกลางมุมล่างนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับเป็นขีดหนาๆนะครับผมอยู่บริเวณในตัวพอพานนะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าลักษณะนะครับจะเป็นขีดนูนๆหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ในบริเวณตรงตัวพอพานนะครับผมทั้งสองตัวเลยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณหูเจาะกันบริเวณรูเจาะนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยเหรียญสวยๆนะครับเขาก็จะตึงนะครับผิวเนี่ยเขาก็จะตึงด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีขอบลวดนะครับบางๆนะครับบริเวณด้านในเล็กน้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับบริเวณตรงพื้นเนี่ยนะครับตรงตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นแท่งเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้เลยนะครับตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือเหลี่ยมๆนะครับผมขอบนะครับขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนๆนะครับแล้วก็จะมีขอบด้านในนะครับบางๆนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นตรงกลางเนี่ยพื้นนะครับเขาก็จะตึงนะครับตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้าส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมพื้นด้านในเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะหนานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่าน บริเวณใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตาท่านนะครับเขาจะลึกคมลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยเส้นผมตรงนี้นะเขาจะคมมากเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมเส้นคอเนี่ยก็จะเป็นเส้นตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าหลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักแสนถึงแสนต้นนะครับผมบริเวณร่องจีวรพวกนี้เขาจะคมอยู่เลยนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้เส้นลวดยันเนี่ยจะมีขีดสามขีดนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดสามขีดนะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นที่ผมดูนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมายังคมเลยนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหลังเลยนะที่ผมดูนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณยันนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับอ่าเฉียงขึ้นไปนะครับผมบนพื้นเหรียญนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับจุดพิจารณาเบื้องต้นของผมนะอาจจะเป็นขีดนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นขีดหนาๆนะครับผมขึ้นไปลักษณะแบบนี้อ่าเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับเลขศูนย์นะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับบริเวณข้างเลขศูนย์เนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นขีดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับตรงตัวเลขศูนย์นะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นขีดนูนๆนะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยอาจจะไม่ชัดมากต้องขออภัยนะครับแต่ตำหนิในแม่พิมพ์ที่ผมดูเนี่ยจะต้องมีขีดลักษณะแบบนี้นะครับผมบล็อกที่เขาเล่นกันในวงการพระนะครับลักษณะบล็อกแรกนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็เป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณขอบลวดยันนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเฉียงนะครับผมเชื่อมติดกันนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดยันตรงกลางนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกับขอบลวดยันนะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นเส้นนูนนะครับหนาๆคมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงพื้นเส้นลวดยันนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะครับคมนะครับผมแล้วเส้นลวดเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะจะเป็นจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนูนๆนะครับขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับอักขระนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนูนๆนะครับในแม่พิมพ์นะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอาจจะเป็นเส้นนูนๆลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเจาะกันบริเวณรูเจาะด้านหลังนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับรูเจาะเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมลักษณะรูเจาะของแท้เนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นเลยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมด้านบนเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะอ่ะแล้วก็ขอบด้านนอกนะครับก็จะเป็นขอบหนาๆนะครับผมแล้วก็จะมีรอยปิ้นนะครับธรรมชาติของเหรียญนี้นะครับด้านข้างเขาเนี่ยจะเป็นข้างกระบอกนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นตรงกลางนะครับผมเนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยเขาก็จะยกสูงขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับยกสูงขึ้นมากว่าด้านหน้าเยอะเลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับอาจจะมีรอยตามมดเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณพื้นตรงกลางนะครับผมบริเวณพื้นตรงกลางนะครับผมพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงนะแล้วก็พศเนี่ยนะครับผมตัวเลขเนี่ยจะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วตัวเลขเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้าส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมขอบเนี่ยก็จะยกสูงปิ้นนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะครับพื้นนะครับมุมด้านบนตรงกลางนะครับ พื้นเนี่ยเขาก็จะตึงมากเลยนะครับรุ่นนี้นะแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณเส้นลวดยันนะเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอ่าเห็นไหมครับจะคมนะครับนูนขึ้นมาถ้าเหรียญสวยๆนะครับจะคมมากกว่านี้อีกนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับผมเส้นลวดยันเนี่ยกับอักขระเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนูนนะครับหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะจะเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหมครับจะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่าธรรมชาติของเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับหูเหรียญก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับมุมเฉียงด้านบนลักษณะของข้างกระบอกนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมอ่ะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยก็จะผ่านการใช้งานมานะครับด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่เห็นอะไรมากนะครับต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมด้านข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะอ่ามุมตรงกลางนะครับอ่ามุมด้านล่างนะครับตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าบริเวณตรงตูดเหรียญนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับอ่ามุมนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับอ่าเป็นรอยกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นเลยนะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับส่งรูปพระมาเนี่ยผมก็ยินดีนะครับรับเช่าพระนอกสถานที่นะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะ ลักษณะด้านข้างเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ